สวัสดีครับ ผม coffeelucky แล้ววันนี้ก็จะมาสอนทำปากกาควง i.suk Emboss v สาม กันครับผม ก็คิดว่าหลายคนก็คงจะรู้จักกับ i.suk กันดีนะครับ หนึ่งในนักควงปากกาที่มีฝีมือมากที่สุดในโลก แล้วก็แชมป์การแข่งขันควงปากกา World Tournament สองพันสิบเก้า การแข่งขันชิงแชมป์โลกควงปากกาครั้งล่าสุดนั่นเองครับผม ซึ่ง i.suk Emboss v สาม นี้ก็เป็นปากกาควงที่เจ้าตัวที่คิดค้นขึ้นมา แล้วก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆจนเป็นหนึ่งในปากกาควงที่เจ้าตัวชื่นชอบมากที่สุดครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนทำปากกาควงรุ่นดังกล่าวกันครับผม อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ตัวด้าม Emboss สอง ชิ้น ตัวด้ามของปากกา Giotto Turbo Maxi สอง ชิ้น ตัวด้าม Comsa หนึ่ง ชิ้น grip ด็อกเตอร์ Grip หนึ่งถึงสอง ชิ้น grip ของ Super Grip หนึ่งถึงสาม ชิ้น วันนี้ผมจะใช้เศษเหลือๆกันครับผม ฝา Emboss ฝาเล็ก หนึ่ง ชิ้น Pentel Energel สอง ด้าม และสุดท้ายนี้ก็เป็นหัวเหล็กของ Pilot Off หรือ Pilot Nextade รุ่นปากกาลูกลื่นครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยในปัจจุบันในประเทศไทยค่อนข้างหายากแล้ว เพราะว่า Pilot Off หรือ Pilot Nextade ส่วนใหญ่ที่ขายในบ้านเราจะเป็นรุ่นของดินสอกดครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยหัวเหล็กจะหนักกว่าอย่างเห็นได้ชัด ใครที่อยากทำรุ่นนี้อาจจะต้องลองพยายามตามหา หรือสั่งซื้อจากเว็บไซต์ต่างประเทศดูกันนะครับ งั้นก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเตรียมชิ้นส่วนต่างๆกันก่อนดีกว่าครับผม ตัวด้ามคอมซ่าก็จะถอดไส้หมึกและจุกท้ายออกนะครับ นี่ครับผมเราจะใช้เป็นตัวด้ามเปล่าๆแบบนี้กัน Giotto Turbo Maxi ก็จะถอดชิ้นส่วนต่างๆออกเหลือใช้แค่ body ครับผม จะได้แบบนี้นะครับ สำหรับปากกา Energel นั้น เราจะใช้เป็นชิ้นส่วนด้านหน้าของตัวด้ามครับผม ก็คือชิ้นนี้ที่อยู่ใต้ grip นั่นเองครับผม ใช้ทั้งสองชิ้นเลย ต่อไปผมก็จะมาตัดชิ้นส่วนต่างๆให้ได้ความยาวที่เราต้องการใช้กันครับผม โดยเริ่มกันที่ตัวด้ามของ Emboss ก่อนเลยครับ ตัวด้าม Emboss นั้นเราจะตัดมาที่ความยาว หกจุดสาม เซนติเมตรทั้งสองชิ้นเลยครับผม โดยวัดจากด้านหลังกันครับ นี่ครับผมก็จะได้อย่างนี้ออกมานะครับ ถัดมาเราจะมาตัดตัวด้าม Giotto Turbo Maxi กันครับผม โดยในวิธีทำเนี่ยบอกไว้ว่าให้ตัดออกมาให้ได้ สี่จุดเก้าห้า เซนติเมตร ซึ่งค่อนข้างละเอียดทีเดียว ซึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมตัดออกมา ห้า เซนติเมตรก่อนแล้วกันครับผม แล้วเดี๋ยวมาตะไบออกให้ได้ สี่จุดเก้าห้า โดยประมาณกันครับ นี่ครับก็จะได้อย่างนี้นะครับ ถัดมาจะเป็นฝา Emboss อันเล็กนะครับ เราจะตัดออกมา หนึ่ง เซนติเมตรด้วยกัน ก็จะได้เป็นชิ้นส่วนเล็กๆแบบนี้นะครับ ตัวด้ามคอมซ่านะครับ เราจะตัด สามจุดห้า เซนติเมตรจากด้านหลังครับผม ส่วนชิ้นส่วนจาก Energel นี้นะครับ เราจะตัดออกมา สองจุดห้า เซนติเมตรจากด้านหลังครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เป็น grip ของ ด็อกเตอร์ Grip ครับผม อันนี้ก็ง่ายๆก็ตัดประมาณครึ่งหนึ่งครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะใช้แค่สองชิ้นครับผม ก็เก็บอีกสองชิ้นไว้ใช้กับปากการุ่นอื่นเลยนะครับ มากันที่ grip Super Grip ครับผม Super Grip เราจะตัดออกมาเป็นหนึ่งข้อสองชิ้น แล้วก็สองข้อสองชิ้นกันครับ ก็จะได้ออกมาตามนี้นะครับ แล้วก็บวกกับเศษเล็กๆอีกสองชิ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้กัน เมื่อได้ตามนี้แล้วต่อไปเราก็มาประกอบกันครับผม เริ่มจากเอา body คอมซ่าที่ตัดไว้นะครับ มาใส่กับฝา Emboss เล็กอันนี้นะครับ ใส่ลงไปตรงกลางเลยครับผม จะได้ชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะปิดหัวท้ายด้วยกริป super grip หนึ่งวงที่ตัดไว้เมื่อกี้นะครับ ต่อมาก็นำตัวด้าม Emboss นะครับ ใส่เข้าไปกับชิ้นส่วนเมื่อกี้ที่เราประกอบไว้นะครับ เอาจากด้านท้ายใส่เข้าไปเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางทีอาจจะหลวมสักหน่อย ก็ให้ใช้เทปพันตัวด้ามคอมซ่าสักหน่อยนะครับ ก็จะได้เป็นชิ้นแบบนี้ออกมานะครับ ต่อมาเราก็เอาชิ้นส่วน Energel ที่เราตัดไว้นี้ครับ มาใส่ไปที่ทั้งสองด้านของ Body Emboss อันนี้ครับผม ซึ่งมันก็จะหลวมนิดนึงนะครับ แล้วก็พันเทปลงไปแล้วค่อยใส่ครับ ใส่ให้ได้แบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเอาตัวด้ามของ Giotto Turbo Maxi ที่ตัดไว้มาใส่ลงไปครับผม นี่นะครับ ก็คือเราจะติดไปอย่างนี้ ซึ่งก็เหมือนเช่นเคยว่าเดี๋ยวเราจะเอาเทปมาพันตรงนี้ให้แน่นแล้วค่อยใส่ลงไปนะครับ นี่ครับผมก็ได้เป็นลักษณะนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถัดมาเราก็จะหัวเหล็กนะครับ ใส่ลงไปที่ตัวด้าม Giotto ครับ ซึ่งถ้าหากเราใส่ลงไปเลยโดยไม่มีอะไรกันเนี่ย บางทีหัวเหล็กอาจจะหลุดลงไปข้างล่างได้ ดังนั้นเราจะเอาเศษกริปเนี่ยครับ มาคล้องที่หัวเหล็กไว้ก่อน เป็นแบบนี้ครับผม แล้วค่อยเอาอย่างเงี้ยกดลงไปที่ตัวด้ามนะครับ นี่ครับผม กดลงไปให้ได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอากริป Doctor Grip เนี่ยมาคลุมไปที่ตัวด้ามตรงนี้ครับผม เมื่อใส่กริป Doctor Grip ลงไปได้ประมาณนี้แล้วนะครับ สุดท้ายเราก็จะปิดด้วย super grip สองบล็อกที่เราตัดไว้เมื่อกี้ครับผม ใส่ลงไปด้านในของกริป Doctor Grip เลยครับ นี่ครับผมก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำกับอีกด้านหนึ่งด้วยครับผม นี่ครับผมเมื่อได้อย่างนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับกับ i.suk Emboss v สาม ครับ ความยาวนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดเก้า เซนติเมตร ก็คือเกือบ ยี่สิบห้า เซนติเมตรตามที่เจ้าตัวทำไว้เลยนะครับ ส่วนน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดสี่ กรัมโดยประมาณครับผม ก็จัดได้ว่าน้ำหนักเบากว่าที่หลายๆคนคิดนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปลองควงมันกันดูดีกว่าครับผม เรียกได้ว่าควงง่ายสมคำร่ำลือมากๆครับผมกับ i.suk Emboss v สาม ด้วยความยาว ยี่สิบสี่จุดเก้า เซนติเมตร ซึ่งจัดว่ายาวมาก ทำให้มันสามารถทำท่าต่างๆได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ อีกทั้งน้ำหนักที่เรียกได้ว่ามากเพียงพอจะทำท่าพวก power ต่างๆ แต่ก็ไม่มากจนเกินไปจนทำให้พวกท่าตระกูลโซนิกทำได้ยากนะครับ ข้อเสียเท่าที่ผมรู้สึกมาอย่างแรกก็คือความยาวของมันเนี่ย ในทางหนึ่งมันเป็นข้อดีแต่อีกทางหนึ่งก็เป็นข้อเสียเช่นกัน ก็คือด้วยความยาวที่มันมากเกินไปเนี่ยทำให้เวลาควงเนี่ยมันสามารถไปกระแทกหรือฟาดสิ่งต่างๆได้ค่อนข้างง่าย โดยเฉพาะเวลาอัดคอมโบที่หลายๆคนมีพื้นที่จำกัดใช่ไหม ปากกายาวๆเนี่ยบางทีมันก็ฟาดสิ่งต่างๆได้ง่าย จนทำให้เราสามารถพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจได้ครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ใช้เทปในการทำเยอะมาก โดยเฉพาะข้อต่อต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าต้องพึ่งพาเทปทั้งหมดเลย ซึ่งทำให้บางทีเนี่ยมันก็ไม่ทนทานซะทีเดียว หลายจุดไม่แน่นเท่าที่ควรนะครับทำให้เวลาควงเนี่ยบางทีมันอาจจะเบี้ยวหรือหลุดได้เช่นกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงข้อต่อตรงกลางตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมแอบใช้ตัว super grip ข้อที่ใหญ่เกินไปหน่อยทำให้เวลาควงมันโดดออกมานะครับ อันนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไปแก้ให้ใช้ grip super grip ข้อเล็กลงครับผม เพื่อให้มันพอดีกับขนาดตัวด้ามแล้วก็ฝาเหล็กของ Emboss มากขึ้นครับ i.suk Emboss v3 นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นปากกาที่สมคำร่ำลือว่าปากกาแชมป์โลกมากๆ ใครที่อยากทำก็ลองหาอุปกรณ์ดูนะครับ แม้ว่าตัวหัวเหล็กออฟแบบปากกาลูกลื่นเนี่ยจะหายากไปสักหน่อย แต่เขาบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการหาและการทำครับผม สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ